เฮ้ยบวกอ่ะงานเล็กของเล็กเละเออไเลี่เอลวันนี้ดวงมาแลยควายหมดพีุ่ณไปร้อยไม่เสื้อร้อยไมล์แลนมาแล้วนี่มาละครมาแล้วสนามเอาเอิดเจ็ดเอาเจใช่ป่ะพี่กอดสเปิด อันไหนอันไม่ได้อันนี้อันนั้นีได้ได้อันนี้คือลอดเรื่องอไรนะเจ็ดเหรอเจ็ดหนึ่งสมสามหกเจ็ไม่้บอกวาเขบอกว่ามีสกับเจ็ไงนี่สี่ไงนี่สี่แล้วตัวคนที่ได้คือเบอร์หกใช่หมสี่ตี่ัแล้วเดี๋ยวสมันออกไปแล้วใช่ไหมก็เป็นเบอร์เบอร์เจ็กับเร ไปวอะไรก่อนพี่ก่อนไหมใคะได้รแข็ได้ทำงได้เรื่องนได้เรือยทำงได้เรือยทำงได้เรือสามในนะสามใน้ มากเลยว่ะากจกกันมาให้เขาเข้าใจเราบ้างเลยเขาไม่นั่งตัวแล้วบอกคนงานที่ผ่านมาสองครงสามครสามครั้งให้เลือกไม่ใช่ให้เลือกดิต้องคนแพ้หรือคนชนะคนแพ้คนแพ้ใช่ไหมได้คนแพ้คนแพ้ได้เลยไม่ใช่ใครเป็นคนแพ้ ต้องเลยนะต้องเลยนะคนแพ้ได้รางวัลไม่ต้องแล้วนะโอ้ยแพ้ได้รางวัลแล้วล้าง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 แล้ว